สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจินลำเพลิน Official นะคะพี่น้อง มื้อนี้เบิดมือเบิดคำเลยค่ะพี่น้องบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พอดีมื้อนี้น้องจินยากอันธุระทุลังยากธุระส่วนตัวเจ้าของนี่แหละค่ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศอยู่โดมให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พอดีอั่นวางแลงก็เลยไปตลาด ไปซื้อของอยู่ของกินของใส่นะคะ มาไว้ถ้าใส่เพื่อความสะดวกของเจ้าของนะคะพี่น้อง เดี๋ยวน้องจินสิพาพี่น้องเบิ่ง <laughs> อันนี้อยู่ในห้องนะคะพี่น้อง อยู่ในห้องตัวเองนะคะ นี่ไปย่างตลาดได้ นี่ค่ะพี่น้องบักขามแปรค่ะพี่น้อง ไล่แตกบักขามแปรพี่น้อง ไปย่างกันตลาดบ้านแพงนี่แหละค่ะ ตลาดนัดบ้านแพงบักขามแปรเกษตรพะนะพี่น้อง คืออหย่างไอ้ต้นบ่คือบ่เพิ่นก็สิบ่ปลูกคือกันนี่บ่
แปลเกษตรก็บ่เออเกษตรก็คือปลูกเอาละพันธุ์เกษตร
อ๋อพันธุ์เกษตร
บ่แม่นมะขามแปรบ่แม่นมะขามแปรหมู่นำบ้านเพิ่นซอยเอาแหม
อ๋อ คือเพิ่นปลูกขายโดยเฉพาะ
แม่น
หน่วยใหญ่ค่ะพี่น้องหน่วยใหญ่เป็นตาแซ่บอยู่ แดงจึงครึ่งพี่ต้นแล้วมากินพี่น้อง <laughs> หนูบ่ปานใดกินได้อยู่ค่ะ กินได้กินเป็นอยู่แต่ว่าบ่ค่อยมักปานใดนี่เลย ขาดไม่ได้นะคะ ขาดห้องไม่ได้เลยเนี่ย ต้องมีประจำเลยเนี่ย บักสมเกี้ยงค่ะพี่น้องสมเกี้ยง สายน้ำผึ้งนี่ซิมแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานนัว <laughs> นี่ค่ะ นี่เลยสิ่งสำคัญ ครัว <laughs> ได้บักพริกค่ะพี่น้อง บักพริก บักเคี้ยเคี้ยแล้วก็บักแตง ไว้ถัดตำนะคะ ขาดบ่ได้อีหลีตำหยังก็ได้ขอแค่ว่าให้เป็นตำตำบักฮุ่งตำบักแตงตำบักทั่วก็ได้ค่ะพี่น้องบ่ไหวยามมื้อคืนอยากกินซุมื้อจักว่าเป็นอีหยังพี่น้องก็เลยเอาสิล่ะซื้อมาไว้ห้องไว้ถ้าตำกินเองเลยค่ะ เดี๋ยวมื้อได้ตำก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พี่น้อง นี่ทางนี้ก็สิเป็นมุมเก็บของนะคะ มุมเก็บของของน้องจินเองนะคะนี่เป็นสั่นเป็นสั่นขนมทาโร่ <laughs> นี่ค่ะพี่น้องนี่ขามหวานแล้วก็ขนมก๊อบแก๊บกุ๊บกิ๊บนี่นะคะพี่น้องภายในห้องนะคะ นี่ ไปค่ะบัดที่นี่ น้องจินกับสิพาพี่น้องอะ ไปยัง เบิงบริเวณโดมคือเก่า เงียบบ่มื้อนี้เงียบหรือบ่เงียบสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ พี่น้องค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะพี่น้องค่ะ นี่มันนี่ เงียบมิดซีรีพี่น้อง มืดอื้อคือเลย โอ้เปิดไฟก่อนอันดี <laughs> บ่เปิดไฟก็มืดแล้วเนาะค่ะ นี่ พี่น้องได้อีหยังกินแลงเนาะค่ะ ได้อะไรกินแลง เดี๋ยว อันดับแรกลงมาตรงยางไปคั่วก่อนค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งแม่ครัวได้อีหยังกินนะคะ แม่ครัวทำอะไรกิน หรือว่าอาจารย์นักดนตรีวันนี้ทำอะไรกินกันนะคะ ส่วนมากวันหยุดจังสี่เพิ่นก็สิเฮ็ดกินเองนะคะ พี่น้อง มีหยังก็สิเอามาเฮ็ดสู่กันกินนะคะ ก็เงียบแท้
ยำไก่ไหม
นี่ ตามเสียงมานะเนี่ยได้ยินเสียง
ตามเสียงมาตามเสียงหรือตามกิน
ตามเสียงบ่ทันได้กินอยู่นี่
แมงวันไปบอกมันบ่
ได้กินแล้วตอนนี้
แมงวันไปบอกต้มปลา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 แกเลยน้ำแมงวันมา
นี่พี่น้อง เมนูเย็นนี้นะคะ
แมนมากินน้ำกันมากินน้ำกันเอิ้นนางเอกมากินน้ำกัน
ว้าวอุ้ยต้มปลายังเนี่ย
รับปากบ่รับปากบ่ ปากคองี้พุ่นเนาะพุ่นอ่ะ
ปลาดพี่น้อง
พุ่นอ่ะ
อืด
รับบ่ พุ่นอ่ะ
เป็นแต่แสบอีหลี
มากินน้ำกันกินน้ำกัน
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
เดี๋ยวสิห้องเดี๋ยวสิห้องเขาหนึ่งเขาให้คุณก่อน
เออว่ะ ลืม
ชิมบ่ ชิมบ่
ไม่สอนไม่สอนจิ้มสอนจิ้มสอนจิ้ม
ชิมโหลด
เอาเดี๋ยวให้ชิมดูแต่ว่าบ่รู้มันเป็นยังไงเดี๋ยวเด้อ
เชฟเองบ่นี่
เชฟเองเชฟเอง
เชฟกระทะพลาสติกครับ มันกระทะเล็กๆกระทะพลาสติก
เชฟกระทะพลาสติก ป๊าดให้พี่น้องว่องไกลๆกันนะ
เป็นจังซี่ปะ เครื่องบ่ถึงบ่วะเอาชิมเบิ่ง
อันนี้เชฟรั่วอันนี้เชฟรั่วครับ
เดี๋ยว ถ้ากินพร้อมกันให้เชฟซิมเลย
อันนี้เชฟรั่วครับ
แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับเชฟ
เชฟรั่ว
ป๊าดพี่น้องฟดรัวๆรัวๆรัวๆ
นี่มันคืออะไรเขา
สมแล้วสมแล้วนัวพอดีแซ่บแล้ว
คือมันน้อยผู้เอกเขา
พอดีแล้วพอดีแล้ว พอดีแล้ว
ปลาคอมาแต่ไสค่ะ
ปลาคอไปหาบางแรงตัว
พากันไปหาบ่
แม่นเบิ่งคนไทยสุดอยู่นี่ไปหมดตัว
โอ้ย
สี่ห้าคนแม่น
แม่นบ่ อ๋อ คือบ่เอิ้นพวกหนู
ป๋าอำนาจโทรมาว่าสูมาเก็บปลาว่าซั่น เพิ่นสูบปลา ก็เลยไป มื้ออื่นสิไปอีกอยู่
อี เอิ้นในเด้อซั่น ไป ไป ไป
เอิ้น เอิ้น มื้ออื่นเอิ้นบ่ได้ไปฟ้าวๆ
โอ้ย
ทั้งบ่ อ๋อ ออกไปแล้ว เลยบ่ได้เอิ้น
พวกหนูออกไปบ่
แม่น ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว
พวกหนูไปว่าค่ำๆ นี่แหม
แม่น ก็ไปว่าค่ำๆ นี่เด้อเดี๋ยวนี้ ไปว่า 4 โมงกว่าๆ นี่เนาะ เลขออกได้โดนเติบนั่นล่ะ
โอ้ แม่นอยู่สังคันหลังเลขออก
เลยไป 4 โมงกว่า
เสียดาย
ออกไปนั่นน่ะ มีการจับเวลาพร้อมนี่ เก็บนั่นน่ะ ให้เก็บชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงหนึ่งพอดีติบัดนี้
แม่น ชั่วโมงหนึ่งไล่ขึ้นเลย
โอ้
เลยได้มา
โอ้ สิไปเฮ็ดสิไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ซั่น
มื้ออื่น ปลาเข็งจักสามสอบนี่ละ เหลืออยู่หั่น คันคนบ่เก็บก่อน พุ้นน่ะ ผักสะดิ้งว่ะ กินนำกันเด้อ กินนำกันเด้อ สิไปฮ้อง มึงดูพุ้นน่ะ
บ่กินบ่ได้ละค่ะ
บ่กินบ่ได้
บ่กินถือว่าพลาด
พลาดอีหลี
ซ้ำบ่ซื้อบัตร บ่ซื้อถือว่าพลาด อันนี้บ่กินก็ถือว่าพลาดนะคะพี่น้อง
เชฟกระทะ เชฟลวก
อันนี้แม่เฮ็ดหยังนี่จ้ะ
นึ่งข้าวจ้ะ
โอ้ สินึ่งข้าว อ๋อ เอานึ่งข้าวฮ้อนๆ ต้มปลาพี่น้อง มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง
กูเฮ็ดของเฮา
หัวมันใหญ่เป็นระยะ
เดี๋ยวสิไปฮ้องเด้อ เดี๋ยวสิไปฮ้องเด้อ
ฮะ
เดี๋ยวสิไปฮ้อง
ไปฮ้องอีหยัง
ไปเอิ้นมันล่ะ
เอาอีหลีนี่
เออ
เสียมีแต่ขี้ตมอีหลีพี่น้อง เสียแล้วอยู่ที่แรกว่าเสียดอก
เขาไปเบิ่งเฟซป๋าอำนาจ อยากรู้ว่าเป็นสภาพแบบใด
โอ้ย ผู้ใดเฮ็ดคลิปเล่นบ่
บ่ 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 บ่มี เออ เป็นตาเสียดายอีหลี บ่มีผู้ใดเฮ็ดเลย มีแต่ป๋าอำนาจถ่ายลงเป็นเฟซซื่อๆ คันได้ไปนี่ โอ้ คักเลย ได้คลิปอย่างจังเลย พี่ขี้ตมเยี่ยมเพีย
เนี่ย
ขี้ตม
ขี้ตมเลิก
โอ้ คักอีหยังนี่วะ
โอ้ ไป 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 มื้ออื่น
บ่ได้เฮ็ดคลิปนี่คนเบิ่งก็นายว่ะ
คนมักเด้บ้านๆ ลงขี้ตม ลงทงลงทา สวัสดีพี่มดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า น้องจีน
FC พี่มดเรียบร้อย
เนี่ยไปกินข้าวที่ เนี่ยที่หอที่พาพร
หนูเห็นอยู่ หนูเข้าไปดูไลฟ์สดอยู่
เขาชวนกินกับต้นไปไง
เนี่ย ต้มปลา ต้มปลาคอใหญ่พี่มด
อ๋อ คอใหญ่
ค่ะ
โอเค แล้วน้องจีนกินข้าวยังเนี่ย
ยังค่ะ ยัง
เอาเลย โอเคครับ พี่ต่อ
นี่พี่น้อง อันนี้ในครัวมีต้มปลาข้อใหญ่นะคะพี่น้อง โอ้ บ่เงียบแล้วมื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดเสร็จเพิ่นก็สิสู่กันกินล่ะค่ะพี่น้อง สู่กันกิน กินนำกัน บ่ได้เลือกนะคะ ว่าตำแหน่งนั่นตำแหน่งนี้บ่มากินนำกันบ่แม่นนะคะ กินนำกันได้เบิดนะคะ เพราะว่าอยู่แบบกันเอง อยู่แบบพี่น้องนะคะ พี่น้องค่ะ โอ้ ทางนี้มืดอยู่ทางนี้ โอ้ ตาย ตกหลุม ทางนี้ก่อนพี่น้อง <laughs> มาทางเต็นท์นี่ก่อนพี่น้อง บู๊ย บรรยากาศแหม ว่าแม่นแคมปิ้ง เออ แคมปิ้งหม่องเพิ่นไปเที่ยวเขาใหญ่ไหมคะ
มาหา มาอีกแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ คือหม่องเพิ่นไปกางเต็นท์นอนอยู่เขาใหญ่แท้เนาะ ต้องมีแนวมาย่างกินได้นี่ นี่ แม่นอยู่
ต้นเพิ่นเอานี่มาให้แล้วครับ
อ๋อ วันนี้มียำมาฝากค่ะ
ยำมาฝาก พี่ต้นเอามาให้แล้ว
เอาคือนานไปแกะกินแท้
ต้นเพิ่นก็บดจักหน่อยถ่าหมู่ถ่าพวกอยู่ กินบ่ได้ครับ
ถ้ากินพร้อมกัน
เจ็ดคนครับ
ค่ะ ต้องกินพร้อมกัน
เบิดเนาะ พระจันทร์แล้ว วันนี้วันพระ พระจันทร์สวยแล้วว่า
โอ้ บ่ ใส่เบิ่งกันนะ
เฮ้ย แม่นพระจันทร์สวย ถ่ายเบิ่งเลย ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
อ๋อ ค่ะพี่น้อง พระจันทร์เต็มดวง วันพระ วันพระ อันใดเกาะ
บ้านสามหลังครับ นี่ล่ะ มีสามนี่ล่ะ
บ้านสามหลัง <coughs> เพื่อนบ้านสามหลัง
เขาเจ้าตั้งฉายาบ้านสามหลังว่าซั่น มีเต็นท์สามอันครับ
โอ้ มีเต็นท์สามอันพี่น้อง
ปิกนิกสามหลัง
หนึ่ง
ครับ
อันที่สองอยู่ในพุ้นพี่น้อง เห็นบ่พุ้น
อันนี้สอง สามครับ
สอง สาม
บรรยากาศดี หมอกแห้ง
โอ้ย แคมปิ้งพุ้นแล้วนี่
แคมปิ้ง แม่นค่ะ ดังไฟเมื่อกี้ก็ดังอยู่ครับ
หนูเห็นเขาไปเที่ยวเขาก็เฮ็ดจังซี่ละอ้าย
แม่น
กางเต็นท์จังซี่ละ
อันเขาทำงานเขาก็เลยอยู่แบบอาจจะอันนี้แหละครับ
อยู่ง่ายๆ เนาะค่ะ บ่ยากเนาะ
อยู่กินง่ายๆ ครับ บ่ได้ซีเรียสบ่อิหยังครับ
อยู่ง่ายกินง่าย
นางเอกมาแต่ไสน้อนี่เนาะ
นางเอกก็ไปหาซื้อแนวอยู่แนวกินนี่ล่ะค่ะ พอดีไปย่างตลาดก็เลยซื้อแนวไปฝากอ้ายๆ เพิ่นจักหน่อยก่อน ก็เลยได้ยำ <laughs> ตลาดนัด
ไปก็บ่ได้ไป อันไปจับปลาผมก็มา
ว่าอยู่ อ้ายแล้วบอกให้ฟังว่าหั่นนี่
บ่ เพิ่นบ่มาจับปลาก็เลยไปจับปลาแล้วตัวใหญ่ เพิ่นบอกพระเอกต้นแล้วว่านัดกันไปถ่ายคลิปให้เนี่ย
ไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
อยู่ครับ
แม่นอยู่ บังหันหนูมาแต่ครัว
นี่
ต้มปลาค่อใหญ่
อันนี้ก็คือพระเอกช่องต้นได้เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ย ดาราพระเอกช่องต้นนี่ครับเนี่ย เบิ่งไว้เนี่ย มาหาครับ เนี่ย เทศน์ นักเทศน์แหล่
นักเทศน์
ต้น มาหาทักทายเพิ่นแน่น
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เอามื้อนี้ไปหาปลานำหมู่อยู่บ่ค่ะ
ไป ไปนำกันครับ
ไปนำกันเบิดเลย
แม่น ไปนำกันเบิด
ได้ปลาค่อตัวบักใหญ่ โอ้ หนูสะออน
แม่น
นี่ตัวใหญ่เสียดายมัน
ต้มอยู่ในหม้อแหม
จับสามมื้อก็บ่หมด ปลาหลายครับ
ว่าสิไปพ้อของพระเอกต้นเนี่ยไปถ่ายคลิปเนาะ ตัวใหญ่ มีแต่ตัวใหญ่
ว่าสิเอิ้นลาวมากินอยู่ แต่บ่ทันแล้วเลย บ่ทันได้เอิ้น เขากำลังต้มอยู่แหม
ลาวเอิ้นอยู่อ้าย ไปถ่ายมาว่าหั่น
เออ อันที่ต้มอยู่นี่บ่แม่น 5-6 โลพุ้นบ่
โอ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งแต่หัวมันโลด
โตโลกว่า
โอ้ย โตละโลก็มี มันโดดว่าซั่นไล่
สะออน อยากเห็น อยากเห็นตอนบ่ทันได้ต้มมัน ตอนมันทันได้ตาย
มื้ออื่น มื้ออื่นครับ
มื้ออื่นไปอีก
อย่าพลาดเด้อ มื้ออื่นเด้อ ไปเด้อ
โอ้ ไป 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 ไปนำกัน มื้ออื่นหนูก็สิไป
ทำงานเสร็จแล้ว วางสากเรียบร้อย ไปเบิ่งมื้ออื่นครับ ตอนเย็นร่วมกัน
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ครับ
ไปแล้ว คลิปนี้นะคะพี่น้อง
มื้อนี้นะ นอนหลับฝันดี
นี่ นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ <laughs> อิหยังเกาะ
หวยก็บ่ถืก
<laughs> หวยก็บ่ถืกดอกพี่น้องเพิ่นว่า
49
โอ้ เอาไหม เอาไหม งวดหน้า
ครับ
<laughs> เราคือนักสู้ สู้ทุกอย่าง <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง ยามค่ำๆ นะคะ อยู่โดมค่ะพี่น้อง อยู่กันส่ำนี้แหละค่ะ มีพี่คอนวอย แล้วก็อาจารย์นักดนตรีบางส่วนนะคะ บางส่วนก็กลับบ้านนะคะพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรนะคะ วันที่ 20 จะถึงนี้นะคะ บัตรราคา 69 บาทนะคะพี่น้อง มหกรรมรถแห่นะคะ บ่แม่นมหกรรมดอกอะ เป็นรถแห่อันจัดเพื่อความบันเทิงเนาะ เพื่อคืนความสุขให้พี่น้องนะคะ พี่น้องเพิ่นมัก แล้วก็มีแต่องค์กรในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ที่สิแสดงกันเองนะคะ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรเด้อ 69 บาทเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะ 69 บาทเท่านั้น วันที่ 20 จะถึงนี้นะคะ พี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์แรงสนับสนุนนะคะ พี่น้องคะ เอาคลิปนี้น้องจินฝากไว้ส่ำนี้สะก่อน จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องคะ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ